ครับ Mazda 3เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับนะวันนี้ก็เลยถ่ายให้ดูนะครับผมเป็น Mazda 3นะครับปี 2012จด2013นะครับเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี นะครับ105 แรงม้าเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้นะครับคันนี้รถมือเดียวนะครับนะรถบ้านแท้นะครับรถยนต์มือ2เลยรถบ้านนะครับราคาสันแต่รถสภาพสวยรถมือเดียวนะครับให้นะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวนะครับไฟหน้า Projector นะครับ เป็น Mazda 3นะครับ สีขาวนะครับกระจกนะครับ สมบูรณ์เลยนะครับคันนี้รถพร้อมใช้งานกระจกเดิมโรงงานนะครับของ Mazda นะครับภาษี 15 มกราคม 2568 นะครับปีหน้านะครับใช้งานได้อีกยาวนะครับแก้มฝั่งซ้ายนะครับสีเต็มยางนะครับคันนี้นะครับได้ยางปี 2020 นะครับ แม็กขอบ 16 นะครับเดิมนะครับกันชนหน้านะครับไม่มีรอยครูดรอยถลอกใดๆนะครับ สีเต็มนะครับ แก้มฝั่งขวานะครับ สีเต็มเลยนะครับประตูนะครับ ประตูฝั่งขวานะครับ สีเต็มเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับคันนี้สวยนะครับ ไฟท้ายนะครับ นี่ครับ Mazda 3นะครับไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์กันระยะนะครับ4จุด นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าล้างนะครับสวยเลยนะครับคันนี้ รถบ้านแท้นะครับมือเดียวนะครับ ดูภายในต่อนะครับของ Mazda 3 คันนี้นะแล้วเปิดราคานะครับคันนี้ขายอยู่เพียงแค่ 170,000 บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อน 3,500 บาทต่องวดนะครับคันนี้นะครับได้น็อตฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับไม่เคยมีขยับไขนะครับแก้มเดิมนะครับรถบ้านแท้ 100% นะครับผมคัดสรรมาให้ลูกค้าโดยตรงเลยนะครับนะ รถสภาพสวยเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับซ้ายขวาไม่เคยขยับนะครับไม่เคยมีการชนนะครับนะรับประกันนะครับรถไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำนะครับรับประกันการโอนทุกกรณีซื้อสดแล้วก็ลดอีกนะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหุ้มหนังนะครับเบาะหนังสีดำเดิมโรงงานนะครับตะเข็บสมบูรณ์ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ นะด้านหลังนะครับ เบาะสมบูรณ์เลยนะครับ มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับตรงนี้ ด้านหลังนะครับเป็นแฮชแบ็กประตูที่5นะครับแน่นอนนะครับน็อตฝากระโปรงหลังก็ไม่เคยขยับไขนะครับ ได้น็อตเดิมเลยนะครับคันนี้ได้เดิมทั้งคันนะครับ ซีลนะครับเดิม นะครับเม็ดอาร์คเดิม เปิดดูด้านในนะครับหลุมอะไหล่นะครับ หลุมอะไหล่แม่แรงอยู่ครบ นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับซีลท้ายเดิมไม่เคยผ่านการชนมาคันนี้นะครับ เบาะก็สมบูรณ์นะครับพับเก็บได้นะครับนะตัวนี้นะครับพับเก็บเรียบเลยนะครับวางของได้นะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับคันนี้นะคันนี้เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 189,000 กว่าโลนะครับ นะระบบแอร์นะครับ เป็นออโต้นะครับเครื่องเสียง นะครับวิทยุ นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะใส่ซีดีได้นะครับ มีวิทยุ FM AM นะครับ AUX CD นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control นะครับเดี๋ยวฟังเสียงห้องเครื่องกันดีกว่าครับนะคันนี้ นะห้องเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ แอร์ สวยน่าใช้นะครับขับขี่ดี นะครับกระจกนะครับ ขึ้นลงนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับทั้ง4บานนะครับ นะ กระจกปรับมองข้างนะครับพับเก็บนะครับปรับไฟฟ้า นะน่าใช้นะครับรถจอดหทัยราษฎร์ซอย 1มีนบุรีกรุงเทพนะครับเข้ามาดูรถทดลองขับกันก่อนนะครับคันนี้ นะ Mazda 3นะครับราคา 170,000 บาทผ่อน 3,500 บาทต่องวดเองนะครับคันนี้ เดี๋ยวออโต้นะครับมาดูการขับขี่นะครับผม นะ คันนี้นะครับขับขี่ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับช่วงล่างดีนะครับ อัตราเร่งดีนะครับเครื่อง 1,600 ซีซีเบนซินนะครับคันนี้นะสนใจนะครับโทรนะครับ 0928293623 นะครับ
เรรถบ้าน